สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมครับก็มาเรียกว่าเดาผลกันนะครับผมก่อนเกมนะครับผมวิเคราะห์เดาผลกันก่อนเกมนะฮะสำหรับทัศนะส่วนตัวผมนั่นเองนะครับผมอ่ะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะก็เดาผลไปทั้งหมดเจ็ดคู่เนาะเจ็ดคู่ถูกแค่สองคู่ คิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะอาทิตย์ที่แล้วสถิติการเดาผมนะครับเดาถูกอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าคิดเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์แล้วนะเออสถิติการเดาผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผมสำหรับเกมฟุตบอลไทยลีกนั่นเองนะครับผมเออเกมฟุตบอลไทยไทยลีกส่วนส่วนเกมเจลีกผมจะเดาถูกประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ อ่ะเออประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยเออห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่สำหรับไทยลีกนัดประเดิมรีสตาร์ทเนี่ยผมเพิ่งมาจัดหมวดการเดาเนี่ยเออก็ยังไม่รู้แนวทางของสไตล์การเล่นของแต่ละทีมเท่าไหร่อะไรยังไงอะเนาะแล้วก็อ่ะด้วยสถิติเก่าด้วยนะมันเพราะว่าสถิติมันเก่าเก็บไงมันมันอยู่หลังก่อนโควิดอ่ะมันนานแล้วอ่ะมันก็เลยฟอร์มการเล่นมันเราก็เลยเดาคาดเดากันไม่ถูกเท่าไหร่แต่ผมกะเก่งกะเก่งหรือกะเดาเอาเอ่อพอจะรู้รูปแบบการเล่นของแต่ละทีมแล้วว่าประมาณไหนอะไรยังไงก็ใส่ มโนส่วนตัวไปด้วยแล้วก็เทียบกับสถิติไปด้วยอะไรนู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ ผ่านพ้นไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ ยี่สิบแปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในการเดาถูกของผมนะ <laughs> โอเคมาถึง เขาเรียกว่ามาถึงอะไรนะ นัด อาทิตย์นี้อาทิตย์นี้วันที่ยี่สิบหกเสาร์ที่ยี่สิบหกแล้วก็เสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ดเอ้ยเสาร์ที่ยี่สิบหกแล้วก็อาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมมีทั้งหมด แปดคู่เลยทีเดียวนะครับแปดคู่นะครับวันเสาร์สี่คู่วันอาทิตย์สี่คู่นะครับผมอ่ะผมก็ได้จัดการ เรียบเรียงในการเดาผลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ย้ำไว้นะครับอันนี้เป็นการเดาส่วนตัวผมนะเออเดาส่วนตัวผมนะครับผมอ่ะ สำหรับคู่วันเสาร์วันพรุ่งนี้เนาะวันพรุ่งนี้นะผมเดาว่าคู่เมืองทองยูไนเต็ดนะครับผมจะแพ้ ให้กับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะหน้าตารางคะแนนหน้าตอนนี้ก็คือว่าราชบุรีนะครับอยู่เหนือกว่านะอยู่อันดับที่สามของตารางคะแนนนั่นเองส่วนเมืองทองยูไนเต็ดอยู่อันดับที่สิบของตารางคะแนนนะสถิติหลายๆอย่างผมก็ดูแล้วเอ้ยห้านัดล่าสุดของเมืองทองอ่ะชนะไปสองนัดแล้วก็แพ้สองนัดแล้วก็เสมอละนัดล่าสุดคือเสมอ คือสองนัดล่าสุดไม่ไม่ชนะเลยนะเออ แพ้แล้วก็มาเสมอนะครับส่วน ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี อ่ะสถิติค่อนข้างจะดูดีกว่าเมืองทองนะ ห้านัดล่าสุดคือชนะไปสี่นัดเสมอหนึ่งนัดนัดล่าสุดที่เสมอเอ่อ เทโรนั่นเองนะครับเทโรบุกไปเสมอแบ่งแต้มได้ สถิติค่อนข้างจะดูดีนะครับผมก็คือมันยังไม่แพ้เลยนะผมก็เลยมองว่า เฮ้ย ดูเนี้ยดูเปอร์เซ็นต์ดูหรือว่าสถิติหลายๆอย่างนะ ผมมองว่า ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี อ่ะ ก็ มีโอกาสที่จะบุกมาเฉือนเอาชนะนะครับผมเมืองทองในบ้านได้ก็สรุปคือเจ้าบ้านแพ้นั่นเอง <laughs> ก็แข่งเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่สนาม เอส ซี จี Stadium เปิดรังเหย้ากิเลนผยองนั่นเองนะครับ True for You ถ่ายทอดสดนั่นเองนะครับผม อ่ะคู่ต่อมานะครับโปลิศ เทโรนะครับแข่งเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ เจอกับชลบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านนะครับผมบุญญจินดานั่นเองนะครับผมสำหรับของโปลิศ เทโรนะตอนนี้อยู่อันดับแปดของตารางคะแนนนะครับผมส่วน ชลบุรี เอฟ ซี อยู่อันดับที่เก้าของตารางคะแนนนะครับก็ชิงชัยไต่อันดับกันนะครับเออชิงชิงดำนั่นเอง <laughs> ชิงดำไต่อันดับกันเลยเพราะแปดเก้าอยู่ตีตีคู่กันมาเลยนะหายใจรดต้นคอกันนั่นเองนะครับผมก็สำหรับ ชลบุรีโปลิศ เทโรนะครับผม ก็ ผมเดาว่าจะเอาชนะ ชลบุรี เอฟ ซี ได้นะอืมด้วยสถิตินะสถิติ ก็ ผมดูแล้วตัวเลขสถิติของเทโรอ่ะดูดีกว่านะห้านัดล่าสุดแพ้ไปไปเพียงนัดเดียวนะครับชนะไปถึงสามแล้วก็เสมอนัดล่าสุดก็เสมอหนึ่งนัดกับราชบุรีนั่นเองนะครับผม แล้วก็ส่วนชลบุรี เอฟ ซี ก็แบบว่า ฟอร์มไม่มีเสมอนะ ก็คือว่า คือออกได้ประมาณสองหน้าก็คือว่าถ้าไม่แพ้ก็ชนะไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็แพ้สลับกับชนะนะครับผมก็คือแพ้ชนะแพ้ชนะมาตลอดอ่ะก็คือว่าห้านัดล่าสุดก็รวมๆแล้วก็คือแพ้ไปสามนัดนะครับแล้วก็ชนะสองนัดนั่นเองนะครับสถิติตรงนี้ผมก็ดูว่าตัวเลขมันก็ ดูดีกว่าแล้วก็เทโรก็เล่นในบ้าน ล่าสุดฟอร์มของเทโรดูดีกว่าระบบการเล่นแล้วก็ในส่วนของตัวผู้เล่นนะก็อย่าง นักเตะที่ติดทีมติด โผของนิชิโนะใช่ไหมของเทโรอ่ะสามตัวมั้งมีตัวหนึ่ง ที่ที่เล่นได้ดีนะที่นัดล่าสุดที่กระชากมาแล้วก็แอสซิสต์ให้กับ ผมจำไม่ได้ชื่อชื่ออะไรวะ เออนะก็ <laughs> คนต้องขออภัยด้วยนะที่จำชื่อนักเตะไทยไม่ได้เพราะว่ามันมันมีหลายคู่ผมก็ไม่ค่อยได้ดูแบบว่าเต็มเต็มสักคู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ไม่ได้ไม่ค่อยได้ดูเต็มเต็มสักคู่หลาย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 แมตช์เหมือนกันนะก็ดูผ่านๆนะเออก็เลยแบบว่าต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมครับ อ่ะ แล้วก็ เอ่อ ถ่ายทอดสดนะครับถ่ายทอดสดผ่าน True Sport เอช ดี อะไรวะ เอช ดี ห้า หรือเปล่าวะ เอช ดี ห้า หรือ เอช ดี สาม สาม นะครับผม True Sport เอช ดี สาม สำหรับคู่โปลิศ เทโรกับชลบุรี เอฟ ซี นะเออชลบุรี เอฟ ซี นะครับผม อ่ะ แล้วก็ในส่วนของตราด เอฟ ซี นะครับจะเปิดบ้านเจอกับการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับผมเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงหรือว่าประมาณหนึ่งทุ่มเนาะที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดนะครับทางด้าน True Music ก็ถ่ายทอดสดนั่นเองนะครับผมอ่ะคู่นี้ผมก็ได้วิเคราะห์วิแคะนะครับเดาไว้ว่าตราดนะครับจะแพ้ให้กับ การท่าเรือ เอฟ ซี ไปนั่นเองนะครับด้วยสถิตินะโอ้โหแม่เจ้าห้านัดล่าสุดนะไม่รู้ว่าแพ้ไปกี่นัดแล้วอะคือห้านัดล่าสุดเนี่ยคือแพ้รวดหมดเลยนะครับคือฟอร์มยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับผมส่วนการท่าเรือ เอฟ ซี ก็มีสะดุดนะครับแต่สถิติห้านัดล่าสุดที่รวมกันแล้วนะก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สะดุดแพ้ นัดที่แพ้ให้กับบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ที่จริงอ่ะปรับโดนปรับแพ้ในนัดที่เจอกับ เจอกับ บี จี ด้วยมั้งอืมนะครับน่าเจอกับ บี จี ด้วยนั่นเองนะครับผมก็เอ่อทำให้สถิติณตอนเนี้ยณตอนเนี้ยนะครับผม เอ่อการท่าเรือก็ยังดูดีกว่านะครับผมก็เลยมองว่าอืมนั่นแหละครับผมการท่าเรือก็จะบุกไปเก็บสามแต้มได้สำเร็จนั่นเองนะครับผมนะคู่ต่อมานะครับผมคู่ต่อมาเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเออรอมันนานอั้นมันนานนะครับที่จะได้เห็น ฟอร์มการเล่นของบุรีรัมย์ในนัด restart เป็นประเดิมนัดแรกนัด restart นั่นเองนะครับผมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้าน เปิดบ้านช้างอารีนานะครับผมเออเปิดช้างอารีนา เอ่อเพิ่งติดโซลาร์เซลล์ไป <laughs> เพิ่งติดโซลาร์เซลล์ไปนั่นเองนะครับผมเปิดบ้านนะครับต้อนรับกันมาเยือนช้างยุทธหัตถีหรือว่าสุพรรณบุรี เอฟ ซี นั่นเองนะครับที่สนามช้างอารีนาเวลา สองทุ่มนะครับหรือว่า ยี่สิบนาฬิกาตรงวันเสาร์วันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับถ่ายทอดสดทาง True for You นั่นเองนะครับคู่นี้นะคู่นี้ท่านผู้ชมอาจจะแบบว่าเฮ้ย แอดมึง มึง มึงจะเดาผลช็อกขนาดนี้เลยเหรอเออช็อกหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะเอออ่าท่านผู้ชมอาจจะมีมุมมองว่าบุรีรัมย์อาจจะชนะนะ อาจจะชนะสุพรรณบุรีนะครับด้วยความได้เปรียบเรื่องการเป็นเจ้าบ้านแต่ผมเอาจริงๆครับผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้เห็นฟอร์ม เอ่อฟอร์มการเล่น ฟอร์มการเล่นล่าสุดของบุรีรัมย์สักเท่าไหร่นะครับผมก็เกมอุ่นเครื่องก็ไม่ได้ดูเลยนะครับก็เลยไม่รู้ว่าสไตล์ฟอร์มรูปแบบหรือว่า shape ระบบการเล่นเป็นยังไงบ้างแต่สุพรรณบุรีก็ได้เห็นบ้างแล้วนะครับผมก็ ถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างจะแข็งพอสมควรนะเออหลังหลังจากนัดรีสตาร์ทเนี่ยเออเพิ่งสะดุดแพ้นะครับเพิ่งสะดุดแพ้กับทีมอย่างฟอร์มร้อนแรงอย่าง บี ยู นะครับเออทีมจ่าฝูงนั่นเอง บี ยู หรือว่า Bangkok United ไปนะครับเฉือนที่จริงนำด้วยซ้ำนะครับนำก่อนด้วยซ้ำแล้วก็ถูกตีเสมอแล้วก็ถูกยิงแซงไปนัดล่าสุดนะครับเออนะครับก็สถิตินะครับผมของบุรีรัมย์ก่อนนะบุรีรัมย์นะครับ ก็ฟอร์มค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฟอร์มสี่นัดนะสี่นัดล่าสุดของฤดูกาลนี้ก็คือว่าแพ้สองนะครับแล้วก็ชนะเพียงหนึ่งนัดแล้วก็เสมอเพียงหนึ่งนัดนะครับผมก็ฟอร์มถ้าเทียบกับฟอร์มของสุพรรณบุรี เอฟ ซี แล้วฟอร์มดูดีกว่าชนะไปสามนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็เฉือนแพ้ให้กับจ่าฝูงอย่าง ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ไปนั่นเองนะครับผมดูแล้วนะครับอ่ะสถิตินอกบ้าน สถิตินอกบ้านอ่ะ สุพรรณบุรีก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ผมดูแล้วว่าเฮ้ยแมตช์ฟิตหรือว่าในเรื่องของการการเครื่องอ่ะ เครื่องของสุพรรณบุรีอ่ะนักเตะเครื่องของสุพรรณบุรีน่าจะติดก่อนก่อนเออเครื่องร้อนละเออเครื่องร้อนเพราะเล่นมาหลายนัดแล้วส่วนบุรีรัมย์อาจจะแบบว่ายังฝืดๆนิดนึงเพราะว่าเพิ่งเริ่มเตะเพราะว่าโอ้โหกว่าจะนัด กว่าจะได้เล่นใช่ไหมเออเจอโควิดอ่าได้ได้กักตัวสิบสี่วันก็ไม่ได้ซ้อมอ่าข่าวล่าสุดนะครับบอสโก้บูซิดาบันโดวิดก็เพิ่งบอกว่าเพิ่งจะมาเออรวมตัวซ้อมกันประมาณ สามสี่ วันก่อนแข่งเออมาถึงวันเสาร์เนี้ยนะครับผมก็ผมก็มองว่าอาจจะแบบว่าเครื่องอาจจะยังไม่ร้อนเท่าที่ควรสำหรับบุรีรัมย์นะก็อาจจะมีสะดุดอยู่นะครับในช่วงการประเดิมผมก็เลยมองว่าแต่ที่จริงอ่ะเจ้าบ้านก็ดูดีกว่านิดนึงนะเจ้าเจ้าบ้านก็ดูดีกว่านะครับผมแต่ผมมองว่า มีโอกาสเสมอนะมีโอกาสเสมอกันสูงนะครับผมก็เลยมองว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านแบ่งแต้มกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ไปนั่นเองนะครับผมอืมก็จบกันไปแล้วสำหรับ สี่คู่ในวันเสาร์นะครับผมต่อมานะครับเป็น สี่คู่ในวันอาทิตย์นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนั่นเองนะครับอ่ะ บี ยู หรือว่า Bangkok United นะฟอร์มร้อนแรงของฤดูกาลนี้นะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมโอ้ชนะรวดมาตลอดนะครับโดยเฉพาะห้านัดล่าสุดเนาะก็ฟอร์มร้อนแรงของจ่าฝูงนั่นเองครับจะเปิดบ้านนะครับ True Stadium มธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาต้อนรับการมาเยือน บี จี ปทุม ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับถ่ายทอดสดทาง True for You นั่นเองนะครับผมอ่าสำหรับ คู่นี้นะ <laughs> คู่นี้ผมก็มองว่า อ่า บี ยู ฟอร์มก็ยัง ร้อนแรงอยู่นะครับผมก็จะเอาชนะ บี จี ปทุม ยูไนเต็ดไปได้นะครับเออ นั่นเองนะครับผมสำหรับแบงค็อกยูไนเต็ดเนาะโอ้โหแต่ฟอร์มของทั้งสองทีมนะสูสีนะผมว่าน่าจะเฉือนกันอะแบบว่ายิงกันแบบว่าในเกมว่าสนุกสนานเลยนะเออสนุกสนานเฮฮาทีมแบงค็อกนะครับกับทีม บีจีครับก็ชิงชัยการเป็นจ่าฝูงกันอยู่เพราะว่าแบงค็อกอยู่อันดับหนึ่งของตารางคะแนนส่วน บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับผมก็อยู่อันดับสองของตารางคะแนนนั่นเองนะครับคู่นี้ผมมองว่า ก็ยังมีภาษีดีกว่านะแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับก็จะเฉือนเอาชนะไปได้นะครับผมอ่ะคู่ต่อมานะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงเหมือนกันนะครับวันอาทิตย์นะครับ นครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี นะครับผมจะเปิดบ้าน เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบพรรษานะครับต้อนรับการมาเยือนของสุโขทัย เอฟ ซี นั่นเองครับฟอร์มของ โคราชหรือว่านครราชสีมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมก็นัดล่าสุดก็โดนแพ้คาบ้านไปถึง ศูนย์สี่ นะแพ้กับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผมห้านัดล่าสุดชนะเพียงนัดเดียวนะนอกนั้นสี่นัดหลังสุดก็คือแพ้รวดหมดเลยนะฮะ นะครับผมแล้วก็ในส่วนของฝั่งของทีมเยือนบ้างสุโขทัย เอฟ ซี ค้างคาวไฟนะครับผมก็ฟอร์มค่อนข้างจะดีนะหลังจากเริ่มนัด restart มาเนี่ยก็ชนะนะครับผม ชนะอย่างต่อเนื่องเลยนะก็ห้านัดล่าสุดอ่าแพ้สองนะครับสามนัดล่าสุดก็คือชนะรวดมาเลยนั่นเองนะครับผมดูแล้วฟอร์มดูสุโขทัยทีมเยือนนะดูดีกว่านั่นเองนะครับก็จะมองว่านะครับผมมองว่า โคราชหรือว่านครราชสีมาเนี่ยจะแพ้คาบ้านต่อสุโขทัย เอฟ ซี นั่นเองนะครับถ่ายทอดสดทาง True Music นะครับผมเวลา สิบแปดนาฬิกาเนาะ สำหรับคู่ต่อมาระยอง เอฟ ซี นะครับผมจะเปิดบ้านนะครับเจอกับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดที่ฟอร์มค่อนข้างจะดุมาเลยทีเดียวนะที่ล่าสุดก็ถลุงถล่มนะครับบุกไปถล่มคาบ้าน ยิงดับคาบ้าน โคราชหรือว่าสวัสดิ์แคทนั่นเองนะครับไปศูนย์ประตูต่อสี่นั่นเองนะครับผม คู่นี้นะผมก็มองว่าระยอง เอฟ ซี น่าจะมีโอกาสแพ้นะเปิด บ้านรังเหย้าสนามกีฬากลางจังหวัดระยองนั่นเองนะครับถ่ายทอดสดทาง True Sport สองนะครับ True Sport สองนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงนะครับผมคู่นี้ผมวิเคราะห์มองว่ามีโอกาสแพ้นะครับผมสำหรับทีมเจ้าบ้านอย่างระยอง เอฟ ซี นะตอนนี้ระยองอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนนส่วนสิงห์เชียงรายขยับขึ้นมาอยู่ อยู่อันดับที่ห้าของตารางคะแนนนั่นเองนะครับดูดิโอ้โหห้านัดล่าสุดของระยองนะแพ้รวดหมดเลยนะส่วน เชียงรายเชียงรายยูไนเต็ดก็เริ่มจะปรับสมดุลของทีมมาได้พอสมควรและเริ่มร้อนเริ่มเร่งเครื่องมาได้แล้วนะครับผมห้านัดล่าสุดแพ้ไปเพียงนัดเดียวชนะสามนะครับเสมอหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็ดูว่าสิงห์เชียงรายมีภาษีมีเปอร์เซ็นต์มีสถิติที่ดูดีกว่า เจ้าบ้านอย่างระยอง เอฟ ซี นะครับผม นะครับคู่ต่อมานะครับผมคู่สุดท้ายของวันอาทิตย์นะครับสุดสัปดาห์นะครับผมก็เป็นประจวบ พีทีประจวบ เอฟ ซี นะครับเปิดบ้านเจอกับสมุทรปราการซิตี้ รังเหย้าสามอ่าวสเตเดียมของต่อพิฆาตนั่นเองนะครับถ่ายทอดสด ทางช่อง True Sport เอช ดี สาม นั่นเองนะครับผมเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงนะครับผมคู่นี้ผมมองว่าเจ้าบ้านนะครับมีโอกาสที่จะชนะนะครับชนะสมุทรปราการซิตี้อันนี้เป็นเขาเรียกว่าศึกดาร์บี้เจ้าทะเลเนาะเพราะว่าประจวบก็อยู่ติดทะเลส่วนสมุทรปราการก็ติดทะเลน้ำน้ำกร่อยน้ำเค็มน้ำอะไรนี่หน่อยนะสมุทรปราการอ่ะเออ <laughs> อยู่ใกล้ๆอ่าวไทยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออนะครับผมก็ ผมมองว่าคู่เนี้ยก็สถิตินะ เอ่อที่จริงสถิติทั้งสองทีมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอืมประจวบนะครับผมก็ห้านัดล่าสุดแพ้ไปสามนะเสมอหนึ่งเพิ่งกลับมาชนะนัดล่าสุดคือเฉือนเอาชนะชลบุรี เอฟ ซี ไปได้นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับ สมุทรปราการซิตี้นะครับผมแพ้สามเหมือนกันเสมอหนึ่งเหมือนกันแล้วก็ชนะไปหนึ่งนะครับผม ชนะเฉือนชนะไปหนึ่งนะครับก็สถิติค่อนข้างจะสูสีกันอ่ะเออสูสีกันพอสมควรนะเออสำหรับสมุทรปราการซิตี้อยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางคะแนนนะแล้วก็ ในส่วนของประจวบ เอฟ ซี อยู่อันดับที่สิบสามของตารางคะแนนนั่นเองนะครับ ผมมองว่าคู่เนี้ย ก็มีภาษีดีกว่า นิดนึงนะนิดนึงนะก็อาจจะเฉือนเจ้าบ้านต่อพิฆาตก็มีโอกาสที่จะเฉือนเอาชนะสมุทรปราการซิตี้ไปได้นั่นเองนะครับผมอ่ะสรุปนะครับสรุปนะครับผมทั้งแปดคู่เนี่ยนะครับ เมืองทองนะครับจะแพ้ให้กับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะครับแล้วต่อมาคู่ต่อมาก็เป็นโปลิศ เทโรจะเอาชนะชลบุรี เอฟ ซี คู่ต่อมานะครับก็จะเป็นตราด เอฟ ซี ที่แพ้คาบ้านต่อการท่าเรือ เอฟ ซี แล้วก็คู่ต่อมาเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเสมอนะครับแบ่งแต้มกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี นั่นเองนะครับแล้วก็คู่วันอาทิตย์นะครับผม บี ยู ทีมจ่าฝูงนะครับก็เป็นศึกดาร์บี้เขาเรียกว่าดาร์บี้อะไรวะดาร์บี้ปทุมป่ะเออดาร์บี้ปทุมนะ <laughs> ก็แบงคอกชื่อแบงคอกก็จริงแต่อยู่ปทุมอ่ะนะเออก็จะเอ่อเอาชนะ บี จี เฉือนเอาชนะ บี จี ปทุมยูไนเต็ดไปได้นะครับผมแล้วก็ คู่ระหว่างโคราชหรือว่านครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับก็ฟอร์มก็จะอาจจะแพ้ให้กับ สุโขทัย เอฟ ซี นั่นเองนะครับเพราะคู่ต่อมา เจ้าบ้านอย่างระยอง เอฟ ซี นะครับม้านิลมังกรก็จะแพ้ให้กับกวางซงมหาภัยนะครับผมแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับเป็นต่อพิฆาตประจวบ เอฟ ซี นะครับจะ ชนะนะครับ เขี้ยวสมุทรไปได้นะครับผม คู่สุดท้ายนะครับผมอ่ะก็มาดูว่าสถิติ ทั้งแปดคู่เนี่ยว่าผมจะ เดาถูกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมเดาถูกกี่เปอร์เซ็นต์อาทิตย์ที่แล้วเดาถูกเอ่อเท่าไหร่วะ เดาถูกเพียง ยี่สิบแปดจุดห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ <laughs> ทายถูกแค่สองคู่นั่นเองนะครับผมเออนะครับมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะท่านผู้ชมเดาผลอย่างไรแปดคู่นี้เดาผลอย่างคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะเออคอมเมนต์ไว้ละว่าใครจะเดาถูกเปอร์เซ็นต์มากน้อยกว่ากันนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายเดือนคุณแอบเหงาที่เสาไฟคุณวรพงษ์นิยมญาติคุณคิวส์เปเปอร์มาเช่